รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน CP RAM จาวิรัตฟู้ดส์ กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ โรงเรียนสอนขับรถ D1 Driving School สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา 14:15 น.ทาง PPTV HD 36 แห่งนี้ค่ะ เห็นกรแต่งตัวหรูหราอลังการแบบนี้เพราะว่าตอนนี้กรอยู่ที่ร้านวาวาเฮาส์คาเฟ่อยู่ย่านบางใหญ่นะคะ ใครที่เคยเห็นว่าบ้านหลังนี้นะคะ ตึกตรงนี้เคยอยู่ในภาพยนตร์หรืออยู่ในละคร ถูกต้องแล้วค่ะ ที่นี่เขาใช้เป็นกองถ่ายละครกองถ่ายภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ของจริงคือสวยมากๆ คุณผู้ชมสามารถที่จะเช็คอินได้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะถ่ายรูปได้ทุกที่ จุดนี้คือหนึ่งในคาเฟ่นะคะ ที่เขาใช้เรือนไม้หลังเล็กเนี่ยมาจัดทำเป็นคาเฟ่เราสามารถเข้ามานั่งรับประทานอาหารในนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะ Talk Today ของเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ Talk of the Town
TCL แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสายพันธุ์มังกรโชว์ผลงานสุดผงาดในปีนี้ กวาดยอดทีวีเติบโตขึ้น 20%ครองส่วนแบ่งตลาดอันดับ 2 ที่ขายได้จำนวนเครื่องมากที่สุด ขณะที่ภาพรวมตลาดเงียบติดลบ 10%พร้อมวางแผนประกาศเดินหน้า ดึงป้องณวัฒน์ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์เป็นครั้งแรก เชื่อมโยงภาพลักษณ์แบรนด์ TCL ตลอด 19 ปีในเมืองไทย ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาคุณภาพสินค้าในด้านเทคโนโลยีค่ะ
ในช่วงปลายปีนี้นะครับกับมหกรรมฟุตบอลระดับโลกนะครับ TCL Electronics Thailand นะครับเราก็ได้ร่วมจัดแคมเปญ Big Match Big Screen นะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา ที่ผ่านมานะครับไปจนถึงจบแคมเปญคือวันที่ 15 มกรานะครับปีหน้านะครับ โดย Activity แรกนะครับเป็นเรื่องของสินค้าโดยราคาพิเศษ แล้วก็พรีเมียมพิเศษนะครับซึ่งลูกค้าจะได้ รับความคุ้มค่า ที่สุดนะครับเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดของปีนี้เลยนะครับในการซื้อไปนะครับ Activity ที่2เนี่ยเป็นเรื่องของTCL นะครับLucky Number นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้านะครับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลานะครับจนถึงวันที่ 17 ธันวานะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับเพื่อรับ Lucky Number ผ่านทางแอป TCL Home นะครับ เพื่อนำไปลุ้นนะครับรางวัลใหญ่นะครับ 98 นิ้ว ซึ่งเราจะจับกันวันที่ 23 ธันวาคมนะครับและประกาศผลณวันนั้นเลยนะครับ
สำหรับแผนดำเนินงานของ TCL ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2565 ที่ผ่านมา บริษัทไม่เพียงแต่มุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความทันสมัย และความก้าวล้ำด้านเทคโนโลยีเท่านั้น บริษัทยังวางแผนเรื่องของการสร้าง branding ผ่านการใช้พรีเซนเตอร์ระดับซูเปอร์สตาร์ชั้นแนวหน้าของประเทศไทย อย่างคุณป้องณวัฒน์เป็นครั้งแรก ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมด้วยพันธมิตร จัดมหาปรากฏการณ์งานลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ ไอคอนสยามเจ้าพระยา River of Eternal Prosperity ลอยกระทงบนสายน้ำแห่งความเจริญรุ่งเรือง พร้อมจัดแสดงนิทรรศการกระทง 5 พื้นที่เอกลักษณ์ให้ได้ชมความงามและฝีมืออันประณีต อีกทั้งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้เนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประจำปี 2565 หรือเอเปก ไอคอนสยามได้ร่วมต้อนรับสมาชิกเขตเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก โดยเนรมิตกระทงสานความสัมพันธ์สมาชิกเขตเศรษฐกิจ รวมทั้งหมด 21 กระทง เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศที่มีกันมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังขนทัพความบันเทิงแบบจัดเต็มชมความตระการตาจากโชว์สุดพิเศษ แสงประทีปแห่งธาราสู่จันทราอันเรืองรอง และความงดงามของนางนพมาศประจำปี 2565 นำโดยนักแสดงสาวโบเมลดา และสนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตจากป่ามี่ รวมทั้งสนุกสนานไปกับการชม ชิมและช็อปสินค้าไทย ในตลาดย้อนยุคเมืองสุโขทัย ในรูปแบบบรรยากาศงานวัด ณ เมืองสุขสยามไอคอนสยามชั้นจีค่ะ ในวาระครบรอบ 60 ปีโตโยต้าสานต่อเจตนารมณ์สร้างโอกาสเด็กไทย มอบเงินสมทบทุนให้มูลนิธิโตโยต้า 500 ล้านบาท รวมมูลค่าเงินทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น 900 ล้านบาท มุ่งมั่นต่อยอดการแบ่งปันที่ไม่สิ้นสุด สู่การขับเคลื่อนความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนี่ครบ 60 ปีอยู่ในประเทศไทยนะฮะและมูลนิธิก็ครบ 30 ปีพอดี ทางบริษัทโตโยต้าประเทศไทยเนี่ยเห็นความสำคัญ ได้เพิ่มทุนจดทะเบียนให้กับ มูลนิธิอีก 500 ล้านบาท รวมทั้งหมดเป็น 900 ล้านบาทที่มีนะครับ เราก็จะได้เอาดอกผลจาก 900 ล้านบาทนี้ในการไปทำประโยชน์เพื่อสังคม ตั้งใจที่จะสนับสนุนการศึกษากับเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสในพื้นที่ต่างจังหวัด แล้วก็พยายามที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับสังคมในต่างจังหวัดด้วยครับ
มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยจะยังคงมุ่งมั่นสร้างโอกาสทางการศึกษา ควบคู่ไปกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส อันจะเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสังคมให้ดีขึ้น และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้สังคมไทย ไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านการแบ่งปันที่ไม่สิ้นสุด สู่การขับเคลื่อนความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
งานอีสานม่วน Music Festival ครั้งที่ 2 ในตอนสัญจรเมืองย่าโม วันที่ 28-30 ตุลาคม 2565 และเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม นายสยามสิริมงคล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับนายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายณัฐพัฒน์สุขิตานนท์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางวรวรรณปราณีพลกรัง รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมา และอาจารย์ดรณัฐวัฒน์วงศ์ชวลิตกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ได้ร่วมกันทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว อาทิ ที่พัก ร้านอาหารภายในพื้นที่ สร้างเงินสะพัดนับ 10 ล้านบาท มีผู้เข้าร่วมงานนับหมื่นคน ในงานมีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อาทิ ครูเต้ยอภิวัฒน์ สารสารศิลป์ และลำไยไหทองคำ โดยได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เห็นไหมคะคุณผู้ชมที่วาวาเฮาส์คาเฟ่ย่านบางใหญ่เนี่ยนะคะ จะนั่งตรงไหนจะอยู่ตรงไหนนะคะ ก็สวยไปซะทุกจุดสามารถถ่ายรูปได้หมดเลย แล้วยิ่งแต่งตัวมาแบบนี้นะคะ สุดยอด ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันค่ะ สนับสนุนโดย กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ นี่คือ Honey Lemon Soda นะคะ โอ้โห ดูดเข้าไปเนี่ยสดชื่นมาก ๆ เลยนะคะ เหมาะกับบรรยากาศเลยค่ะ ช่วงนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามเลยค่ะ Talk to you.
ไอคอนสยามร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัทบีกริมสอนภาโซลาร์พาวเวอร์จำกัดรวมทั้งพันธมิตร จัดเทศกาลประดับไฟยิ่งใหญ่ไอคอนสยาม Bangkok Illumination 2022 ตอบรับการเปิดประเทศทั้งประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลก ตอกย้ำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก โชว์ต้นคริสต์มาสพลังงานสะอาดในแนวคิด Smart Solar Christmas Lights ค่ะสำหรับงานไอคอนสยาม Bangkok Illumination 2022 เทศกาลประดับไฟตกแต่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาในปีนี้ เน้นคอนเซปต์ Smart Solar Christmas Lights นำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ในรูปแบบไฮบริดมาใช้ตกแต่งต้นคริสต์มาสประจำปี 2022 เพื่อลดการใช้พลังงานและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ตามแนวทางการตลาดที่ยั่งยืน สามารถสร้างประสบการณ์ความสุขที่พิเศษแตกต่าง และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกในช่วงไฮซีซั่นปีนี้ค่ะนอกจากนี้ยังเนรมิตไอคอนสยามปาร์คชั้น 2 ให้กลายเป็นพื้นที่ความสุขแห่งแสงไฟมัลติมีเดีย ไอคอนลูมิแนร์เทศกาลประดับไฟครั้งยิ่งใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ธันวาคม Good Life Update ได้จัดแคมเปญพิเศษอย่าง Good Life Good Choice Award 2022 เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ตามคอนเซปต์สินค้าและบริการที่เป็น The Best of the Year ของชาวออฟฟิศโดยมีคณะกรรมการรวม 3 ท่านในการให้คะแนน นำทีมโดยคุณชเอม ณัชชาธีรเกต ดีเจโก ตริน เรืองกิจรัตนกุล และหมอเพื่อนแพทย์หญิงกอบกุลยา จึงประเสริฐศรี ที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถร่วมโหวตได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะ
ค่ะก็รางวัล Good Life Good Choice Award นะคะก็เป็นรางวัลสำหรับคนออฟฟิศค่ะที่ร่วมกันโหวตนะคะผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคนออฟฟิศได้อย่างดีนะคะในปีที่แล้วค่ะไปจัดเป็นปีแรกนะคะซึ่งเราก็มีหลายหมวดมากมายนะคะที่เข้ามาร่วมให้เราได้ตัดสินผลรางวัลซึ่งปีที่แล้วอะค่ะเราใช้วิธีการเปิดโหวตให้กับ Public นะคะแต่ในปีนี้ค่ะเราก็มีเรียนเชิญกรรมการทั้งสองท่านซึ่งผลการโหวตนี้ค่อนข้างล้นหลามมามากพอสมควรเลยนะคะก็อยากให้ติดตามค่ะว่ามีผลของรางวัลประเภทไหนบ้างค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับแคมเปญ Good Life Good Choice Award 2022 ในปีนี้ คณะกรรมการจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 15 วัน และรีวิวผลการใช้งานโดยกองบรรณาธิการ เพื่อเห็นถึงความน่าสนใจและความพิเศษที่เป็นเหตุผลที่เหล่าสินค้าและบริการต่างๆ จะได้รับรางวัล จากนั้นจะมอบรางวัลแก่ผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆ ค่ะ ภาคีเครือข่ายควบคุมยาสูบในประเทศไทยร่วมกันจัดงานเสวนาวิชาการบุหรี่ไฟฟ้า วิกฤตสุขภาวะวัยรุ่นไทย ซึ่งในปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะกลุ่มนักสูบหน้าใหม่และวัยรุ่นผู้หญิงที่เริ่มเข้ามาสู่บุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น จากข้อมูลสำรวจสุขภาพคนไทยโดยการตรวจร่างกาย พบว่าวัยรุ่นอายุ 10-19 ปีเคยลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง 5.3% สูบเป็นประจำ 2.9% และที่น่าตกใจคือ 30% ของวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำคือผู้หญิงค่ะ
อันหนึ่งคือต้องรู้ให้เท่าทันก่อนและหาความรู้หาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ อย่างน้อยเนี่ยตัวเองมีพื้นความรู้ที่เท่าทัน ทีนี้ในการคุยกับลูกหรือสอนลูกเนี่ยอย่างวันนี้ในงานเสวนา ก็มีการถกประเด็นนี้เนาะแล้วก็บอกว่าบางทีเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ย เราไปบอกเขาอย่างเดียวหรือเราไปสอนเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยฟัง นะคะสิ่งที่สำคัญที่ต้องสื่อสารกับวัยรุ่นหนึ่งคือความเข้าใจสองก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ย มี หาข้อมูลด้วยตัวเองแต่อาจจะต้องชี้แนะหรือว่าคอย ชวนเขาว่าแหล่งข้อมูลไหนเนี่ยมันเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะอาจจะแทนที่จะเปลี่ยนจากคำสอนเนี่ยเป็นการตั้งคำถามและชวนมาหาคำตอบด้วยกันระหว่างผู้ปกครองกับเด็กนะคะว่าเอ๊ะทำไม มันดีกว่าจริงเหรอ หรือมันปลอดภัยกว่าบุหรี่จริงเหรอและผลกระทบมันมีอะไรบ้างแล้วก็อย่างเงี้ยเด็กเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วเขาจะอยากจะตอบคำถามเนาะเขาก็จะพยายามหาข้อมูลมาตอบตรงนี้นะคะมันอาจจะได้ผลกว่าการที่เราไปสอนเขาโดยตรง
ทางทีมผู้เชี่ยวชาญยังได้ฝากไปถึงรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องได้ให้ความสำคัญกับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในวัยรุ่นและเร่งดำเนินการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ทุกคนควรช่วยกันทำให้การสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ไม่ปกติในสังคมเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้กับเด็กและเยาวชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพเหล่านี้ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ Talk Together.
ออโต้แพร์บริษัทให้บริการโซลูชันซอฟต์แวร์ด้านระบบสั่งซื้อชิ้นส่วนยานยนต์ออนไลน์ ระบบบริหารอู่ซ่อมรถยนต์แบบครบวงจร และระบบบริหารคลังสินค้าสำหรับผู้จำหน่ายชิ้นส่วนยานยนต์ เดินหน้าเตรียมก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 เผยภาพรวมความสำเร็จการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย พร้อมประกาศระดมทุนมูลค่ากว่า 70 ล้านบาท จากบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่น มิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น เพิ่มโอกาสในการขยายฐานลูกค้าใหม่และเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจค่ะ
สำหรับ AutoPair นะครับ เรามี digital solution สำหรับทุกผู้เล่นในอุตสาหกรรมยานยนต์ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับ แล้วสนใจให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยยกระดับหรือพัฒนาธุรกิจอะไรก็ตาม ที่ยังดำเนินการแบบดั้งเดิมอยู่ สามารถทักเราเข้ามาใน LINE ได้ครับ เป็น LINE @official hello autopair hello แล้วก็ autopair ติดกันเลยนะครับ ก็ผมเชื่อมั่นและมั่นใจจริงๆครับว่า AutoPair จะมีระบบที่สามารถตอบโจทย์ทุกผู้เล่นในอุตสาหกรรมนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
ออโต้แพร์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบต่างๆในอนาคตเพื่อให้รองรับการทำงานที่หลากหลายและครบถ้วนตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำและไม่มีนโยบายในการสร้างร้านค้าอะไหล่รถใดๆเนื่องจากมีความตั้งใจที่จะสร้างระบบให้ทุกๆคนในวงการทำงานง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องการที่จะเป็นคู่แข่งกับใครค่ะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในการดำเนินการพัฒนาหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษาสำหรับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ พิการ ด้อยโอกาส และการพัฒนาคุณภาพครูสถานศึกษา ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงครั้งนี้จะเป็นการยกระดับความร่วมมือไปที่การสร้างหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษาทั้งห่วงโซ่ตั้งแต่ปฐมวัยถึงอุดมศึกษา ครอบคลุมการศึกษาทั้งในและนอกระบบ ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูรวมถึงสถานศึกษาค่ะ
อันนี้เป็นการลงนามความร่วมมือนะครับเป็นครั้งที่2ระหว่างกสศกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับซึ่งกรมเนี่ยถือเป็น กรรมการบริหารของเราโดยตำแหน่งนะครับเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากที่กสศเนี่ยจำเป็นต้องทำงานร่วมด้วยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาวัตถุประสงค์ในการทำงานในครั้งนี้คือต่อยอดการทำงานที่ผ่านมา3ปีแล้วก็ทำข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะครับมากขึ้นรวมถึงด้านทั้งด้านงบประมาณด้านการแก้ปัญหาการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่ยั่งยืนภายใต้ แนวทางการทำงานของระบบหลักประกันโอกาสทางการศึกษาครับ
การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้เป็นอีกก้าวสำคัญในการปิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างไร้รอยต่อ ตั้งแต่ปฐมวัยถึงอุดมศึกษาเป็นระยะเวลา 20 ปี โดยการพัฒนาระบบหลักประกันโอกาสทางการศึกษาที่เชื่อมต่อฐานข้อมูลและการทำงานในการดูแลและส่งต่อความเสมอภาคให้แก่เด็กและเยาวชน ให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรและโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งมาตรการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครู สถาบันศึกษา ให้สามารถพัฒนาศักยภาพในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของผู้เรียนได้ด้วยตัวสถานศึกษาเองอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน โดยเริ่มจากความเข้มแข็งระดับพื้นที่ค่ะ ไฟฟ้าโดย TTB โครงการแห่งการให้ที่ยั่งยืน มุ่งจุดประกายเยาวชนและชุมชน เพื่อเสริมสร้างสิ่งดีๆ ขึ้นสู่สังคมไทย จัดกิจกรรมงานไฟฟ้า Art Fest 2022 นิทรรศการศิลปะและการแสดงของเด็กไฟฟ้า ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนจากศูนย์เรียนรู้ไฟฟ้าของ TTB ทั้ง 5 ศูนย์จัดแสดงผลงานนิทรรศการและจำหน่ายสินค้า ที่ผ่านการคิดค้นจากไอเดียสร้างสรรค์ของเด็กๆ เพื่อนำเสนอให้สังคมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆ ที่ได้รับการจุดประกายจากศูนย์เรียนรู้ไฟฟ้า จนสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างสร้างสรรค์และงดงามค่ะ
ไฟฟ้า Art Fest เนี่ยเป็นเหมือนกิจกรรมประจำปีอะนะคะที่เราให้น้องๆมาปล่อยของก็แล้วกันคือที่ศูนย์ไฟฟ้าทั้ง5ศูนย์เนี่ยเราก็จะมีเยาวชนอายุ 12-17 นะคะมาใช้เวลาเรียนรู้เรื่องของ Life Skill Life Skill คืออะไรคือวิชาที่ไม่ได้อยู่ตามโรงเรียนแล้วก็ไม่ได้อยู่ตามโรงเรียนกวดวิชานะคะแต่จะช่วยทำให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะปีหนึ่งนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยอยู่4เทอมทุกปีเนี่ยน้องๆเขาก็จะจัดงานแบบนี้นะคะที่ศูนย์ของเขาด้วย ครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เขาก็จะรวบรวมมาจัดที่ TTB สำนักงานใหญ่ครั้งหนึ่งเพื่อให้เขานำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาแชร์อย่างการแสดงที่เห็นสักครู่นี้เป็นหนึ่งในการแสดงเนาะอย่างวันนี้จริงๆจะมีทั้งหมด11การแสดงนะคะแล้วก็พรุ่งนี้อีก14การแสดงก็เหมือนเป็นเวทีกับน้องๆก็ฝึกในเรื่องของการทำงานเป็นทีมการวางแผนงานการอะไรหลายๆอย่างนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของทักษะในการใช้ชีวิตค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ไฟฟ้าโดย TTB คือแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชนในชุมชนอายุ 12-17 ปี ให้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์เชิงศิลปะ และทักษะการใช้ชีวิตโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อจุดประกายให้เยาวชนเกิดมุมมองใหม่ในชีวิตตนเอง พร้อมนำสิ่งที่เรียนรู้จากศูนย์เรียนรู้ไฟฟ้ามาพัฒนาศักยภาพของตัวเอง และรักในสิ่งที่ทำเพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ สู่ชุมชนและสังคมต่อไปค่ะ องค์การอนามัยโลกระบุว่าประชากรทั่วโลกมีปัญหาทางสายตาประมาณ 2.2 พันล้านคน ส่วนใหญ่เป็นปัญหาจากความผิดปกติทางสายตาที่ไม่ได้รับการแก้ไข โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จึงพัฒนาต่อยอดศูนย์จักษุ เปิดตัวศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่มีศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาที่ให้บริการครอบคลุมทุกการรักษาที่ซับซ้อนเกี่ยวกับกระจกตาค่ะ
ศูนย์จักษุของบำรุงราษฎร์เองเนี่ยมีการให้บริการทั้งหมดนะคะครบวงจรหมายถึงว่าเรามีจักษุแพทย์ เฉพาะทางครบทุกสาขามี บุคลากรพร้อมมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมในการดูแลคนไข้ทุกโรคของดวงตานะคะตั้งแต่ต้อกระจกจอตาทั้งหมดค่ะทีนี้เราก็ตั้งศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาขึ้นมาเพื่อที่จะได้รองรับผู้ป่วยที่มีปัญหาที่ต้องถูกเปลี่ยนกระจกตานะคะเนื่องจากว่าเรามีนวัตกรรมมีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่มีทีมแพทย์มีสหวิชาชีพที่พร้อมในการดูแลผู้ป่วยอย่างครบวงจรรวมทั้งเราต้องการร่นระยะเวลาในการรอคอยการเปลี่ยนกระจกตาให้ผู้ป่วยนะคะเหมือนที่อาจารย์ย้ำว่าเพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นนะคะ
ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรได้รับการวินิจฉัยและการรักษาในเวลาที่เหมาะสม เพราะอาจส่งผลกระทบต่อการมองเห็นและอาจรุนแรงถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นถาวรได้ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา 14 นาฬิกา 15 นาที และอย่าลืมค่ะ ใครที่อยากจะมาที่วาวาเฮาส์คาเฟ่แห่งนี้เนี่ยนะคะ ต้องแต่งตัวสวยๆนะคะ จะมาถ่ายรูปจุดไหนก็ดีไปหมดเลยนะคะ และวันนี้ค่ะกอและ Talk Today ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ